จ้าสวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า จ้าวันนี้เจ๊สุพาอยากจะมากินก๋วยเตี๋ยวด้วยกันจ้าวันนี้ทำเองนึกอยากกินพี่น้องจ๋าเพราะอย่างที่บอกอะไกลตลาด <laughs> เพิ่งลุกได้จ้ะพี่น้องจ๋าหวัดเล่นงานจ้ะ ตอนแรกก็คิดว่าโอ้คงไม่เท่าไหร่เป็นหวัด ที่ไหนได้อะ มันก็เล่นเล่นเจ๊หนักเหมือนกันแหละเดี๋ยวอย่าให้เจ๊เล่นมันกลับคืนบ้างเนาะพี่น้องเนาะ ลุกได้แล้วนึกอยากกินก๋วยเตี๋ยวสดน้ำร้อนๆพี่น้องจ๋า ก็เลยทำจ้ะ <coughs> ทำเผื่อพ่อบ้านด้วย สองถ้วยพอจ้ะพี่น้องจ๋า <coughs> เยอะกว่านั้นก็ไม่มีคนช่วยกินจ้ะ มากินด้วยกันจ้ะพี่น้องจ๋าจ้ะ อืม ก็อร่อยจ้ะสุดยอด เจ๊สุพาอยากอยากไงจัดไปไม่มีเคล็ดลับอะไรจ้ะ <laughs> นี่ก็เออง่ายๆสไตล์เจ๊จ้ะ กินง่ายอยู่ง่ายแบบบ้านๆเราพี่น้องนึกอยากกินอะไร มันก็ไกลตลาดนิดหน่อยเนาะมีอะไรเจ๊ก็ทำทำพอให้หายอยากอะจ้ะ น้ำซุปก็ไม่ได้มีเคล็ดลับอะไรพี่น้องจ๋ามีน้ำกระเทียมดองใส่เกลือนิดนึงแค่นั้นผัดกระเทียมนิดหน่อยนั่นแหละ ใส่น้ำกระเทียมดองนิดนึงน้ำตาลหน่อยนึง นั่นแหละเดือดเดือดแล้วก็มีลูกชิ้นอยู่หน่อยนึงก็ใส่ไปจ้ะพี่น้องจ๋าแค่นี้เจียวหอมเจียวกระเทียมมีถั่วงอกนิดหน่อยโรยโรยโรยอ่าเส้นลวกเส้นนิดหน่อยจบไม่มีเคล็ดลับพี่น้องจ๋าแล้วถ้าเรานึกอยากกินอะไรง่ายๆที่เรามีอยู่จัดเลยจ้ะ มากินด้วยกันจ้าเนี่ยมากินด้วยกันจ้ะ อืมสุดยอดจ้ะพี่น้องจ๋า อร่อยจ้ะ สุดยอดชื่นใจ สดน้ำร้อนๆไล่หวัด ตอนนี้สุขภาพก็ต้องดูแลเนาะพี่น้องเนาะ เราก็มีอายุแล้วเริ่มมีอายุแล้ว <coughs> ไม่ใช่เริ่มหรอกมีแล้ว เป็นหวัดหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่ต้องรีบพักผ่อน ดูแลตัวเองเนาะพี่น้อง อืมอร่อยจ้ะ เป็นห่วงทุกคนจ้ะพี่น้องจ๋าอย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะจ๊ะ สุดยอด ง่ายๆสไตล์เจ๊จ้ะพี่น้องจ๋า ไม่มีเคล็ดลับอะไร นี่เมื่อวานนี้เจ๊ก็ <coughs> ไม่ได้ จัดไม่ได้อะไรเลย หมายถึงว่าไม่ได้ทำกับข้าวไม่ได้ทำอะไรกินเลยก็เพราะหวัดเล่นงานเจ๊นี่แหละวันนี้ลุกได้เจ๊ก็เลยลุกจัดเลยอยากกินก๋วยเตี๋ยว คิดถึงทุกคนจ้ะคิดถึง มากินด้วยกันจ้า อ่าชื่นใจจ้ะ อืมอร่อย <laughs> อย่างที่บอก เราขอให้อยากกินนะเถอะ อะไรก็อร่อย ถ้าไม่อยาก ให้อาหารดีแค่ไหนก็ ไม่อร่อย ถ้าเรานึกอยากกินอาหารบ้านๆเราก็อร่อยเนาะสไตล์เจ๊เรื่องจริงจ้ะพี่น้องจ๋า อากาศเปลี่ยนแปลงจ้ะตอนนี้ เดี๋ยวจะตกฝนเดี๋ยวไม่ตกเดี๋ยวร้อนอะไรไม่รู้ ไม่รู้จะตอบว่ายังไงสับสนกับอากาศ ที่อื่นเขาน้ำท่วมแต่บ้านเจ๊ <coughs> รอฝนรอไปเถอะ รอให้ตกไม่ค่อยตก อืมอร่อยจ้ะพี่น้องจ๋าอร่อยจริงๆจ้ะ มากินด้วยกันจ้ะ <coughs> อืม อร่อย <laughs> หน้าตาดูไม่ได้เลยหวัดเล่นงาน เดี๋ยวให้เจ๊หายเถอะเจ๊จะเล่นมันกลับมา อยากเล่นเจ๊ก่อน อย่ายอมแพ้จ้ะพี่น้องจ๋า สู้สู้ อร่อยจ้ะ อะไรก็ได้ง่ายๆบ้านเราเนาะพี่น้องเนาะ <coughs> ขอให้เรานึกอยากกินเถอะ จัดเลยจ้ะ อืม อร่อยจริงจ้ะพี่น้อง อืม เจ๊เวลาหิวหิวเจ๊กินอิ่มอิ่มแล้วเจ๊หยุดเลย อย่างที่บอกสไตล์เจ๊ จัด จ้ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้จ้ะพี่น้องจ๋าอย่าลืมกดกระดิ่งกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe เจ๊ด้วยจ้าจ้าหวัดดีจ้าจ้าคิดถึงจ้าคิดถึง